กติแล้วนะคะ ประเดิมกันที่บริเวณโรไซปาร์คนะคะ
จ้าหน่อย
ติดน้ำเหรอ พายเรือออกมา
วังเจ้าวันดี ถึงดอยใหญ่
อ๋อ ไม่ต้องให้สัญญาณเลย Action <laughs> สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ เปิดไลฟ์ช้านิดนึง สัญญาณขัดข้องค่ะ พี่ควานบอกว่าพอดีนั่งเรือออกมานะคะ สัญญาณนั่งเรือออกมาก็เลยมาช้านิดนึง สวัสดีค่ะ
น้ำท่วม
<laughs> น้ำท่วม ช่วงนี้ทางเหนือน้ำท่วมนะคะ เหนือตอนบนเหนือตอนล่างอ่วมนะคะ
ฝนตก ฝนตก
สัญญาณเลยมาช้านิดนึง
ท่วม
เปิดไลฟ์ช้าตามไปด้วย สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาเห็นเลยนะคะ ทั้งคนทั้งช้าง
สวัสดีครับทุกคน
หันมามองด้วย
สวัสดีครับทุกคน
<laughs> สวัสดีค่ะ นี่ อันนี้เราให้ดูองค์รวมก่อนนะคะ นั่งรอนะคะ นั่งรอนักท่องเที่ยว นี่ เป็นใครกันบ้าง โอ้โห นี่ก็งวงยาว บรรยากาศดีค่ะ วันนี้ฝน ก็ยังคงมีละอองนะคะ ฝนปล่อยๆ แต่ก็หยุดให้เราได้ไลฟ์นะคะ หลังจากที่ ผ่านการประชุมช้างมานะคะ วันนี้เรามาไลฟ์ประจำวันกันได้ปกติแล้วนะคะ ประเดิมกันที่บริเวณโรไซปาร์คนะคะ ที่ ลานจอดรถด้านหน้าเลยนะคะ วันนี้มากันพร้อมหน้า <laughs> อย่าวันดีจ้อง ตั้งแต่ลงรถมานี่คือจ้องตลอดนะคะ คุณยายวันดี วังเจ้านี่คือตื่นหรือยังคะ วังเจ้าตื่นหรือยัง สวัสดีค่ะแอดฝนตกไหมคะที่ศูนย์กระบี่กำลังตก ศูนย์เมื่อคืนตกหนักมากค่ะ พอเช้ามาก็ยังคงหลงเหลือเป็นละอองฝนนิดนึงนะคะ ก็พอได้แบบเย็นๆให้ช้างได้ชุ่มเย็น แต่กับคนอาจจะลำบากนิดนึงนะคะ เวลาสัญจรไปมา แต่ก็โอเค เอาหันหนีเลย สวัสดีค่ะอยู่กันที่ บริเวณด้านหน้านะคะ ซึ่งจุดนี้เราก็จะทราบกันดี มีช้างชรา เจ้าประจำนะคะ มายืนต้อนรับนักท่องเที่ยวเป็นด่านแรก อันนั้นวังเจ้ากินอะไรอ่ะ กิ่งอะไรอ่ะ กินอะไรแบ่งบ้างสิ อันนี้คิดถึงศูนย์เลย มาแล้วค่ะมาให้หายคิดถึงละ คือมาตั้งนานแล้วนะคะ มาสักพักหนึ่งแต่ว่าพยายามจะ เปิดไลฟ์แต่พอดีว่าสัญญาณมันขัดข้องเลย ลองจูนหาคลื่นใหม่ ก็ในที่สุดก็ได้เจอได้ทักทายกันแล้วนะคะ เจ้ากินอะไรแสดงว่าฟันนี่ <laughs> รสชาติไม่ได้เรื่องโปรยซะเลย คุณยายวังเจ้านะคะคุณแม่คนงามของ นางสาววนาลี บั้นท้ายนะคะเป็นสัญลักษณ์ลูกศรแบบนี้ก็เคยเป็นอดีตช้าง ขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้คือเป็นช้างขององค์การอุตสาหกรรมป่าไม้อยู่ถึงปัจจุบันแต่สัญลักษณ์นี้คือเป็นช้างที่เคยทำงานไม้ให้กับองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้มาก่อนนั่นเองค่ะ นี่ ก็เลยมีสัญลักษณ์ ติดมาด้วยจนถึงทุกวันนี้ วันนี้ดูไลฟ์กล้าพิมพ์เล่นแล้ว2วันเกรงกลัวพิมพ์ไร้สาระมาค่ะคุณดาวปล่อยออกมาค่ะ2วันที่อัดอั้นนะคะปล่อยออกมาค่ะ วันนี้เราจะมาบูรี่นะคะบูรี่ช้างกันต่อ อ๋อไม่กินใบแต่กินเปลือกไม้ หรือคันกัน <laughs> อ้าวคุณ วันนี้มากัน3เชือกเช่นเคยนะคะ เป็นคุณปู่ศรีดอยยายคุณยายวันดีคุณยายวังเจ้าส่วนคุณยายยมอย่างที่ทราบตอนนี้ไป ประจำการอยู่ด้านในเพราะว่าเดินไกลไม่ค่อยได้ละ <laughs> วันดีก็คันหู วังเจ้าก็คันคอ ตามประสาช้างชรานะคะเขาก็จะ ขยับช้าๆ slow life แมลงเยอะ แอดโรงพยาบาลช้างกระบี่ขี้อายค่ะต้องชวนแอดคุย <laughs> ก็จริงๆมือใหม่นะคะก็ที่ผ่านมาก่อนที่จะพูด แบบนี้ได้ก็ผ่านมาหลายปีเหมือนกันนะคะเริ่มไลฟ์ที่แอดที่ลำปางนี่เริ่มไลฟ์ในช่วงโควิด ก็ถือว่า <laughs> ผ่านมาหลายปีนะคะก็เลยกล้าพูด แต่ก่อนก็ถึงกับบีบเสียงเลยนะคะกลัวเสียงจะ ตลกก็เลยต้องแบบเสียงสองนะคะกว่าจะใช้เสียงจริงพูดก็นานอยู่ ชวนแอดคุยบ่อยๆค่ะเดี๋ยวแอดก็จะ อู้แล้วแลดนะคะพูดไม่หยุดเอง มีย่ามาส่งค่ะ นี่ย่าสดๆประจำวันนะคะ เราอยากดูก้น ก็เลยมาด้านหลัง แต่ดินนิ่มไปหน่อย โอเค เอาคิดถึงแอดกี้ขออภัยมณี คุณจุม <laughs> เสียงเราคล้ายกันจริงๆหรอคะทุกวันนี้ก็ยังเข้าใจกันผิด ขออภัยที่ไม่ได้แนะนำตัวก่อนนะคะแอดเฟิร์นค่ะ สวัสดีค่ะแอดเฟิร์นฝนตกเมื่อคืนเช้าหยุดเหมือนกันเลยค่ะคุณกบแก้วงามอยู่ที่ไหนคะทำไมเหมือนกันเลยใกล้กันหรือเปล่า สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้ามาชมไลฟ์ประจำวันนะคะวันนี้วันพุธก็เจอกับแอดเฟิร์นเช่นเคย วันนี้พามาเริ่มกันที่บริเวณ ด่านแรกนะคะของการเข้ามาที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างไทยจังหวัดลำปาง จุดแรกก็จะเจอช้างนะคะช้างชรา แล้วแต่วันบางวันก็มาครบทีมบางวันก็บางเชือกนะคะแต่วันนี้มาครบทีมเลย3เชือกแต่ว่า ยังไม่มีนักท่องเที่ยวมานะคะ ไอเฟิร์นครับพลายแก้วลูกแม่สิงขอนพ่อของเขาคือเชือกไหนหรอคะ เคยได้ยินเขาบอกว่าเป็นสีดอใหญ่ ตอนที่ถามครั้งแรกๆนะคะแต่ก็ไม่แน่ใจเดี๋ยวจะไปถามควานนะคะ3ท่านที่อยู่ด้านหน้า ว่าเชือกไหนกันแน่เดี๋ยวไปถามให้นะคะ หายหน้าไป2วันเหงาไม่ได้เมาหมอย <laughs> นะคะ2วันก็เรียนรู้วิชาการเกี่ยวกับช้างนะคะลึกๆวันนี้เรากลับมา บันเทิงแบบชิลๆ เดี๋ยวว่าจะพาไป ที่โรงพักอยู่นะคะโรงพักของเราก็คือที่พักสำหรับช้างให้บริการนั่งช้างนั่นเองที่เราก็เรียกสั้นๆว่าโรงพัก <laughs> โรงพักของช้าง ที่ไม่ได้ทำผิดนะคะ สวัสดีทุกคนวันนี้ได้เจอน้องช้างแล้วสวัสดีค่ะขอเลขบัญชีโอนค่าขนมให้คุณปู่ ขอบคุณคุณเกษินีนะคะชี้ช่อง ให้เราขอบคุณนะคะ สมัยก่อนเขาเอาอะไรสักช้าง น่าจะเป็นเหล็กร้อนๆไหมคะอันนั้นไม่รู้เหมือนกันนะคะอันนี้คิดเอาเอง ไม่แน่ใจ ศูนย์อนุรักษ์ช้างกระบี่ดูช่องไหนดูที่น่าจะช่องโรงพยาบาลช้างกระบี่นะคะ ได้มีโอกาส ชมประชุมช้าง2วัน ดีมากเลยนะคะขอบคุณทุกท่านที่ให้ความรู้ เช้ามาผิวสวย สวยแบบขาวๆด้วยนะคะเพราะว่าเหมือนจะเล่นโคลนกันเยอะ ช่วงที่ผ่านมาก็คือดินนิ่มไปหมดเลย ที่ศูนย์มีที่พักค่ะมีที่พัก ที่แนะนำก็จะเป็นที่พักน้องใหม่ล่าสุดนะคะที่เราจะเรียกกันสั้นๆว่าโรงแรมหรือที่ชื่อเต็มๆคืออาคารที่พักศูนย์การเรียนรู้ช้างไทยซึ่งจะตั้งอยู่บริเวณใกล้ๆกับห้องเรียนช้างนะคะจะใกล้กับ ลานกิจกรรมต่างๆนะคะและที่สำคัญมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ทันสมัยที่สุดในบรรดาที่พักของเราซึ่งนอกจากนี้ก็ยังมีกิจกรรมพิเศษนะคะที่เรียกว่า Morning Call ทุกๆเช้าของการพักนะคะก็จะมีน้องช้างนะคะตามคิว ไม่จะเป็นช้างกลุ่มนักเรียนช้างอะค่ะมาหาทุกท่านที่พักที่โรงแรม ทุกเช้าเลย ให้คุณปู่คุณยายคนละ2ตะกร้ารวมเป็น6ตะกร้าส่งสลิปแล้วขอบคุณคุณวาริสาด้วยค่ะโอเคเซตแรก เชือกละ2นะคะ ตรงนี้นะคะจะเป็น ตะกร้าเล็กตะกร้าเล็ก <laughs> พูดไม่ถูกเพราะว่าเดินไปด้วย อ้าวตายายกินอาหารได้แล้วจ้าเชือกละ2ตะกร้าค่ะ
สองเหรอ
จัดการเลย <laughs> วันนี้ <laughs>
สอง
ขอบคุณค่ะโหวันดีนี่จ้องเราตั้งนานแล้วนะ วันดีตาคม
กินกินกิน
วังเจ้าก็หูก็พือรัวๆให้ได้เลยค่ะให้ได้เลย
ได้กินแล้ว ให้เลยเหรอ ให้เลยให้เลยเอากิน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 
ให้เลยให้เลย
กินโอ้ ขอบคุณมากนะครับเด้อ
<laughs>
ขอบคุณครับขอบคุณขอบคุณ
โอเคค่ะ โอ้โหไม่กินฟักทองเหรอจ๊ะ โอ้โหเคี้ยวไม่ทัน <laughs> เด็กสุดเลยนะคุณน่ะทำไมกินช้า <laughs> ตุนที่พื้นเนี่ยนะ
วางเจ้าเรากิน กินได้ง่ายๆ
เหรอ
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนจริงบ่
เนี่ยวังเจ้าเคี้ยวไวมาก อันนี้แก่จริงปะเนี่ยหน้าไม่แก่นะแต่อายุแก่ แต่เคี้ยวเร็วไม่น่าเชื่อ
กินก่อน
ไอ้แดง <laughs> ถึงกับพี่เดชต้องแบบกินก่อน ขอบคุณสำหรับอาหารให้คุณตาคุณยายนะคะขอบคุณมากๆเลยขอบคุณค่ะโอ้ วันดีวันดีก็คือชอบกินอาหารพื้นบ้านนะคะ ชอบกินที่พื้นมากกว่า เห็นแล้วอยากไปเที่ยวเลยอ๋อเรียบร้อย วังเจ้าโอ้โหคำละหลายๆอย่างไม่ยอมให้ตกพื้น
ชาเขียวเด้อ
อร่อยไหมจ๊ะโอ้โหมีการเอาหญ้าวางที่นี่ด้วย ไม่เคยเห็นมุมนี้เลยเปลี่ยนบรรยากาศคุณรัฐ พลายแก้วเอ๊ะรู้สึกว่าหลายท่านถามหาพลายแก้วกันเยอะนะคะวันนี้ไม่รู้มาหรือเปล่าแต่ว่า เล็งๆดูนะคะแต่ว่าไม่ค่อยเห็นเพราะว่ามันมืดนะคะในโรง เดี๋ยววันนี้จะพาเข้าไปดูอยู่ ไม่มีพอละค่ะหมดละ วันดีเคี้ยวช้าสุดถ้าแข่งกินเร็วนี่คือแพ้แล้วนะวันดี